รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้เราก็มาพับเก็บเสื้อผ้า สำหรับการไป camping พรุ่งนี้ ที่สวนผึ้งนะครับ ชื่อว่า ไร่ยุทธนาเกษตรสวนผสม วันนี้เราก็ ที่ผมก็มาถ่ายนะบรรยากาศการ เก็บเสื้อผ้า การเตรียมตัวไป camping ของพวกเรา มันก็จะประมาณนี้เสื้อผ้าผมก็เอาไปไม่เยอะเพราะว่าเป็นทริปนี้ผมเอาทริปเป็นทริปมอไซค์ มอเตอร์ไซค์ไป นี่ครับ นี่เป็นพวกปลอกแขนกันแดด ถุงมือ สำหรับขากลับพวกเนี้ยแดดมันจะร้อนต้องเตรียมไปสำคัญมาก แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ โม่งนะครับผมโม่งกองฝุ่นกองอะไรพวกนี้แหละได้ แล้วก็จะมีนี่ของผม จะเป็นพวก อ่านี่ นี่สำคัญขาดไม่ได้เหมือนกัน หมวกกันน็อกกับแว่นตานะครับ ต้องใส่นะครับผม แล้วก็นี่เลยจัดมาใหม่กระเป๋า คาดเอวสำหรับขับมอเตอร์ไซค์ เอาไว้เก็บพวกแบบของที่มันมีค่าพวกแบบ นาฬิกา โทรศัพท์ power bank อะไรพวกเนี้ยกระเป๋าตังค์เนี่ยโอเคเราต้องไว้ติดตัวเอากระเป๋านี้ไปด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปดูการ เตรียมของของผมกัน นี่นะ เอาเสื้อผ้า ที่ผมพับไว้ตอนแรกนะเนี่ยที่ผมพับไว้ยัดลงไปได้บ่อย มาดูกันผมจะขนการทำการมัดของ อันนี้กล่องนี้ก็จะมีพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำครัว ที่ผมจะพกติดตัวไปตลอด พวกน้ำปลา น้ำตาล ก็อะไรพวกนี้แหละ ที่เกี่ยวเครื่องครัวอยู่อยู่นี่หมดเลย
สวัสดีครับนี่ตีสี่แล้ว
อ่านี้ก็เป็นเวลา
นี่เป็นเวลากำลังออกจากบ้านนะครับ จะไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้งกันนะครับ
ตีสี่นะครับผม จะตีสี่สิบนาทีละ
เราไป เจอกันที่ปั๊ม
ผมนัดกับเขาไว้ก็ ตีครึ่ง ให้กลับรถไปเก็บไว้ตีสี่
ตีสี่
นี่
เดินทางไปปั๊มกันดีกว่า
เจ็ด
เดี๋ยว เออมา อยู่ที่ปั๊ม ปั๊มแรกไอ้ปั๊มแรกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ปั๊มปั๊มปตทเป็นรับพบแรก
ที่นัดรวมกัน
มาครบกันแล้ว จะออกเดินทางแล้ว ไอเอฟมาคนสุดท้ายเสียแบน
ไอ้เสียแบนเสียแบน
เสียแบน มาช้ามาช้า
นี่ครับผม
รถนี่รถเอฟ
อ่า ใช่
นี่รถไอแบงค์ นี่รถไอบอล
เดี๋ยวเราไป อีกที
คลิปรถเก่าๆ
อีกทีก็ที่
ปูสาครเลยยิงยาว
สมุทรสาคร
นี่แหละ นี่นะแบรนด์ครับไอเอฟมาทีหลังครับเสียเสียแบรนด์ นี่ นี่ อ่ะก่อนเดินทางสักหน่อย
หายใจเหรอ
ไม่ต้องกั้นหายใจแดกเลย
หายใจลึกเขาบอกหายใจลึก
กินเลย
หายใจลึก
ไม่สัตว์ไม่ใช่เหล้าขาว ไอเอฟแดก โอเคครับเดี๋ยวเจอกันปั๊มหน้า
หนึ่งชีวิต ที่อุทิศให้ทางที่เดิน ขวากน้ำที่ต้องเผชิญก็ผ่านมามากมาย หนึ่งชีวิต ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่ว่าไกล โอ้มันจะเท่าไร ความฝันเหมือนเสรีภาพฉันได้กางปีกบินไปแบบนกพิราบตราบเท่าที่ใจมันยังมีความหวังตราบเท่าที่กายมันยังมีกำลังเส้นทางของข้า ค่าลิขิตมันอยู่ที่ลงแรงไม่ใช่แค่วิธีคิด ชีวิตที่ของจริง มันยิ่งกว่าละคร ทุกก้าวทรหดยิ่งกว่านักวิ่งมาราธอนเพราะไม่ได้เกิดมาตาย แต่เกิดมาทำทุกสิ่งที่สร้างไว้ให้คนที่เกิดมาจำไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายดายและจะไม่เสียใจในวินาทีที่ใกล้ตายล้มตั้งกี่ครั้งลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่ลุกขึ้นมาพ่าย เจ็บมาเท่าไหร่ไม่เคยเข็ด It's my life สู้ด้วยตัวเองให้สำเร็จ till I die ทุกทุกๆสิ่งมันต้องแลกถึงจะได้มา ถ้าเหน็ดเหนื่อยก็ปาดเหงื่อที่มันใกล้ตา มีคนบอกทำเพลงมันจนทั้งชาติจนมาแล้วทั้งชีวิตไม่กลัวจะพังพลาดจะเติบโตมากับสิ่งที่รัก และไม่เคยถอดใจให้กับใครที่ทัก เคยบอกว่าเพ้อฝันมันอันตราย คนที่ไม่มีฝันนั่นแหละที่อันตรายและนี่คือหนึ่งชีวิต
ที่อุทิศให้ทางที่เดิน ขวากน้ำที่ต้องเผชิญ ผ่านมามากมาย หนึ่งชีวิต ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่วาดไว้ โอ้ มันจะเท่าไร คงไม่เกินใจหนึ่งความฝันหนึ่งจุดหมายหนึ่งใจฉันกับหนทางที่แสนไกลยังเดินไหวจะเดินไปได้เจอมากี่ฝนได้ทนมาก็หลายถ้าความตายคือสิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มีจุด
หมายปลายทางคงไม่ถึงถ้าไม่ก้าวเดินโลกใบนี้มันกว้างใหญ่แต่ไม่กว้างเกินใจ เราถ้าพร้อมจะไปก็เหยียบคันเร่งเอาให้ล้อเป็นไฟ ตายเป็นตายฉันจะขอเป็นไปกายเป็นกายแต่ใจนี่ขอเป็นไทยล้มให้มันล้มอีกสักครั้งจะเป็นไรอยู่มาจนวันนี้ไม่รู้ว่าท้อมันเป็นไง พร้อมจะปะทะชนะตั้งแต่วิธีคิดพังพรชนะงูทั้งทั้งที่มันไม่มีพิษ แพ้ก็คือแพ้ยอมรับคือสปิริตชีวิตนี้เป็นของเราแล้วใครเล่ามันจะมีสิทธิ์จะไปให้สุด หลุดจากพันธะใด จะไปให้สุด ไปให้สุดฟ้าไกลจะไปให้สุดไม่ได้ไปชนะใครยิ่งใหญ่กว่านั้นคือฉันจะไปชนะใจ
ชีวิต ที่อุทิศให้ทางที่เดิน ขวากน้ำที่ต้องเผชิญ ผ่านมามากมาย หนึ่งชีวิต ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่วาดไว้ โอ้ มันจะเท่าไร หนึ่งชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งจุด
หมายหนึ่งใจฉันกับหนทางที่แสนไกลเดินไหวจะเดินไปได้เจอมา
คิด น้ำที่ต้องเผชิ
ได้ทนมาก็หลาย
ญ
ทั้งความตายทั้งสิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มีจุดหมายหนึ่ง
ชีวิต
หนึ่งความฝันหนึ่งจุดหมายหนึ่งใจฉัน
ไม่คิดละเลยจุดหมาย
ไกล เดินไหวจะเดินไปได้เจอมากี่ฝน ได้ทนมาก็หลายทั้งความตายทั้งสิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มี
ไม่เกินใจ คงไม่เกินใจ คงไม่เกินใจ โอ้ คงไม่เกินหนึ่งชีวิต